สาระน่ารู้กับไก่เยาวนุชค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม นะคะ เผยแล้ว สิบ อันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในภาคอีสานค่ะ ซึ่งได้ลงข้อมูลไว้ในสนุก ดอทคอม วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าพูดถึงเรื่องของการเรียนในภาคอีสาน หลายคนก็อาจจะคิดถึงความอบอุ่นและวัฒนธรรมที่โดดเด่น แต่รู้หรือไม่ว่าภาคอีสานของเราก็จะมีมหาวิทยาลัยชั้นนำที่ไม่แพ้ใคร สำหรับใครที่กำลังมองหาที่เรียนต่อ หรืออยากจะรู้ว่า มหาวิทยาลัยไหนมาแรงในภาคอีสาน มาฟังตรงนี้ค่ะ ซึ่งมีการพิจารณาจาก สาม เกณฑ์หลักก็คือความนิยมของเว็บไซต์ มีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน และมีข่าวสารใหม่อยู่อย่างสม่ำเสมอ มาดูกันค่ะว่า มหาวิทยาลัยไหนคือที่สุดของมหาวิทยาลัยภาคอีสาน สิบ อันดับค่ะ ที่ดีที่สุดในภาคอีสานนะคะ ย้ำกันตรงนี้ อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อันดับสอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่นครราชสีมา อันดับสาม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอยู่จังหวัดอุบลราชธานี อันดับสี่ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่จังหวัดมหาสารคาม อันดับห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา อันดับหก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี อันดับเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ อันดับแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา อันดับเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี และอันดับสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นมาในคอมเมนต์ได้ ยินดีและขอบคุณนะคะ เจอกับไก่เยาวนุชได้ใหม่ในคลิปหน้า กับสาระดี สาระน่ารู้นะคะ สวัสดีค่ะ